สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ โอ้ช้างไม่สบายเยอะเลยไปไหน ตัวที่ทั้งตัวอะไรอะไร อะไรอะไร บัทันบุญจีโอ้ยนี่ก็กลัวแต่ไม่ได้ไปเดี๋ยวนี้จักไปไหน โอ้ ตัวปองไอ้จีเหรอตัว ช้าง ปวดท้องอีกแล้วไอ้จ้า ช้างปวดท้องอีกแล้วแม่ซีไม่รู้เชือกไหนเด้อทีนี้ ท้องอืดอะไรทำไมถึงถ่ายเยอะแท้ เชือกไหนเนาะไม่สบายนี่สองเชือกเลยไหนทีนี้ เพอิญเมื่อเช้าหมอนัดมาดูมาถามอาการของ ขนุนว่าดีหรือยังแม่ควานว่าดีแล้ว อีกสองเชือกนี้มาเป็นโต โอ้ ปาดพ่อใหญ่ออด ขวดใหญ่เลยนะคะวันนี้สองเชือก ปาดตำกระเทียมเอ้าเมื่อวานคือบ่เห็นมีนี่มีปิดโทรทัศน์มั้ง ฮะ เมื่อวานไม่เห็นตำ
กินก้อยครับตับกินก้อยครับ
เมื่อวานไม่เห็นตำกระเทียมให้ขนุนเลย
กินลาบครับกินลาบ
โอ้ตำน้ำมีซองเศร้าอยู่ข้างหน้าน้ำนะ
ของเต้ครับของเต้
โอ้ โหยูทูบอะไรจะเป็นงานเป็นการแต่เด็กแท้ ข้าวเช้ายังไม่ทันได้กินเลยค่ะเด้อนี่ คนทำกับข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ละเบอร์ตีเบอร์ตีเบอร์ตี
คนไม่ทำนี่ทำกินก่อน <laughs> มักเซิน เฮ้
เรื่องช่างเรื่องช่างเจียนลงเจียนลง
มักเซินมักเซินเด้อ
เจียนลงเจียนลงเจียนลง
ช้างเชือกไหนท้องอืด ท้องอืดแต่เขาถ่าย
ไหน
หมอเขาบอกว่าแก๊สในท้องมันเยอะ
ท้อง
ฮะ
มันไม่ได้อืดปวดท้อง
ปวดท้อง หมอว่าแก๊สในท้องมันเยอะพี่ใหญ่ท้องเบิ่มเลยพี่ใหญ่ เห็นท้องพี่ใหญ่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วท้องใหญ่มาก พ่อใหญ่ออสเขาบอกเขามองเมื่อเช้าว่าทำไมท้องใหญ่แท้ท้องใหญ่อะไรท้องใหญ่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว งาแม่บักเลือกกระทิมว่างา สูตรไหนอีกพ่อใหญ่ออส เมื่อเช้าให้กินยาไปแล้วนะคะหมอนัดมาก็เลยขอยาไว้ มาสูตรไหนอีกพ่อใหญ่ออสนี่
ของเทครับของเท
หูละละว่าของแท้นั่นหีโชว์อยู่นั่นแหละ
สองตัวผสมกัน
สองเชื่อนะคะไม่ว่านอนเพิ่งตื่นเมื่อกี้เอง ไม่ว่าไม่สนใจเลยน้ำก็ไม่กิน ดูท้องมันล่มเลย เฮ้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  ไปชี้หน้าเขาอีก ถอยงาถอยงาถอย ทำไมไม่ซื้อขวดเล็กมา2 ขวดคนละขวดเลย ได้พ่อใหญ่ไหม <laughs> ดู YouTube กระเทียมคูดังอ่ะนั่นกระเทียมคุณ ยาก้อนยี่หนึ่งวะกี้ สูตรโบราณ บรรพบุรุษ กล่าวมานะคะนี่การช้างท้องอืด ปวดท้อง พ่อใหญ่โอ๊ตคือสิได้หลายกึกอยู่ดอก เป่าทุกวันเลยพ่อใหญ่โอ๊ตนี่เมื่อวานก็ขนุน วันนี้อีกพี่ใหญ่ไม่วาด <laughs> เชาะเชาะเชาะดันเพราะว่าย่อง ไม่ไหว <laughs> ล้างปากก่อน ไม่ไหวไม่ไหว ยี่ทำเป็นนี่เขาอยู่ หมอนัดว่าเป็นช่วงที่อะไรนะ ไอ้นี่อ่ะ ช่วงหน้าฝนด้วยเลย ฝนตกทุกวัน จะได้หายไหมวาด เมื่อวานขนุนโอ้ ยูทูบ ง่า เดี๋ยวจะแก้กระเทียม ไม่เป่าแล้ว ไม่ไหว เทเลย พาช้างเดินด้วย เหม็นเหม็น เป็นไงไหมเนี่ยโอ้ยกลิ่น โยดเลย ก็ไปสั่งกินน้ำไหม กินไหม ก็มาเทใส่ปากกัน ไม่เอา <laughs> ไม่หวานไม่เอา หายหายไม่วาดหาย หวังว่าโค้กกับเจ๊พรทิพย์คงไม่เป็นนะคะนี่ กินอ้อยแปลงเดียวกัน
รวมลง รวมไหมเดี๋ยวลงไหม เดี๋ยวลงเดี๋ยว
นู่อะ ท้องอืดยังไงรู้ขี้อืดว่ะเต็มเลย ไม่สิเต็มเลย ปวดท้องเฉยๆเขาปวดท้องเขาไม่ได้ท้องอืดเขาปวดท้อง กลิ่น กระเทียมกับเหล้าผสมกัน ก็ถูถูทาทา เฮ้ งา นี่ <laughs> ถอยเน่จะตั้มบะม้อยวาดเยอะ จะช่วยพอจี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 โอ้ยเนาะ ลาเลยลาเลยวัดเถอะเอ๊ ก็โอ้เนาะ
อย่าตามอย่าตาม
จุเน่จุเน่จุเน่ ปะมีเอแซมเมืองมี
อะไรใช่ไหม
เอายกขาขึ้นทำไมพี่ เอ๊ะ ไอ้วัด เดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวก็หายแล้ว
เดี๋ยวลงอย่าตามอย่าตามเดี๋ยวลง
อย่าเอไปเชิงตำอุ้มไอ้น้องอย่าเอารองเท้าตีช้างให้เขา
เดี๋ยวลง
นั่นไม่ถ่ายรูปบ้านหันหน้ามานี่ YouTube
งา
โอ้เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง บาด พูดลงเดี๋ยวลง
ไม่ยายาแล้วทุ ไอจีไปเจอจีตอดโดยงจีจีจี
เดี๋ยวลง
โอ้ถ้าตดออกแล้วพี่ใหญ่ตดออกแล้ว ตดออกแล้ว
ทำไม ไม่ได้กินใช่ไหม
ตาไม้ว่าคือเสียได้แท้ตาไม้ว่า <laughs> ตาไม้ว่าให้คอยไปเป่าให้เดโบเขาว่าสิ อ่ะขอให้หายเร็วๆเด้อสิสามีภรรยานี่ หวังว่าโค้กกับเจพลทิพย์ คงไม่เป็นกับเขาเด้อนี่ สามเชือกแล้วเมฟซี ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจนะคะอาจารย์ทูบ จ้าจ้าจีราจ้าเอ๊ะ เอ๊ะ เออ อ่ะไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะหายไวๆหายไวๆ กินข้าวก่อนวันนี้ยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ ตัวจีละตัวเอสเอ็มจีนึง